สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรนะคะพี่บู
เราจะมาทำเค้กช็อกโกแลตไร้แป้ง มีส่วนผสมอะไรบ้างคะมิอา
มีช็อกโกแลตนะคะ
วิปครีม
เน
เนย
ย
เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย
เดี๋ยวเราเริ่มขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือเอาไปอุ่นในไมโครเวฟนะคะ
ให้มันทำอะไรคะ
ให้มันละลายค่ะ
ให้มันละลายกามวันนี้เราเอาสูตรมาจาก คุณหวายวิปสเตชันนะคะ
บอกก็ไม่เซอร์ไพรส์
ละลายหมดยัง
ต่อไปเราจะมารวม mix กันเลยนะคะ
อย่างแรกเราใส่อันนี้ก่อนนะคะ
เป็นช็อกโกแลตนะคะ
เสร็จแล้วเราก็ใส่วิปครีมที่เราอุ่นมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ใส่ลงไปเลย
เราจะคนกัน
ปิ่นตั้งใจแต่งตัวสวยมาเพื่อพี่เอกเลยนะคะ
โอเค ตอนนี้เราได้แล้วนะคะ เราจะเทใส่พิมพ์ของเรา เราจะทำเป็นแบบ ไม่ใส่กระดาษแล้วก็ใส่กระดาษนะคะ
วยแถมติด
น่ากินมากเลยนะคะ
เข้มขนาด
พอยัง
อันนี้นะคะเป็นใส่กระดาษนะคะ
คุณเป็นตัวอะไร อันนู้นอันนี้ไม่ได้
มีอาเคาะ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 เขย่าเขย่าให้มันแบบ
สู้ไม่ยอม
โอเคค่ะ
อันนี้เราจะทำไม่เหมือนของ Vips Station นะคะนั้นเขาทำแบบ ดูดีมีชาติตระกูลมากของเราก็ลองทำไปก่อน
นะคะ
เสร็จแล้วเราจะไปใส่ในตู้เย็นนะคะช่อง
นี่ค่ะ
นี้เราจะใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะ เพื่อให้มันเซ็ตตัวแล้วก็เป็นอันว่าใช้ได้
นี่ค่ะผลงานของเรา
เดี๋ยวเรามารอดูกัน นี่นะคะ เสร็จแล้ว
ใส่เลยนะคะนี่
เดี๋ยวเราเอานี้ออกมาอย่างนี้นะคะ แกะ ตามจริงเราจะกินแบบนี้เลยได้ก็ได้เหมือนกันสำหรับถ้าคนชอบแล้วเอาใส่จาน เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปใส่ไมโครเวฟดู
ระหว่างรอเราก็จะมาเต้น
ว่ามันจะเต้นหรอก
ว้ายนานเกิน
เอา
นานเกินละลาย
เอา
เมื่อกี้แค่ก้มไปเอาแป๊บเดียวเอง เอาใส่เร็ว เอาใส่ เอาใส่
แปนแปนแปน
แต่เราทำใหม่ได้ค่ะ
อันนี้เราใส่ไมโครเวฟไปนานเกินแล้วเราลืมดูนะคะ เราลืมดูเดี๋ยวเราจะแคะใหม่ นี่นะคะคือเค้กไร้แป้งของเรามันค่อนข้างที่จะแบบ หนักพอสมควรนะคะ เพราะมันไม่มีแป้ง ฉะนั้นคนที่ชอบแบบช็อกโกแลตหนาๆเข้มๆเนี่ย สามารถไปทำใช้ดูนะคะ สูตรก็ไปดูที่ Vips Station ได้ <laughs> ส่วนอันนี้ถ้าเราละลายถ้าเราใส่ไมโครเวฟเกิน มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มันจะละลายหมดเลย ฉะนั้นส่วนคนบางคนแบบไม่อยากกินให้มันอุ่นๆ แล้วก็ทานแบบอย่างนี้ได้เลยนะคะ เป็นไงคะรสชาติคุณเมีย
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากค่ะ
ใช่
เจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย